วิธีสมัคร Youpik นะครับ แอปสร้างรายได้ออนไลน์นะครับ เป็นแอปช้อปปิ้งนะครับ แอปนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับแอป ที่เปิดโอกาสให้เราเข้าไปเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าในมือถือเลยนะครับ สุดยอดมากๆ มีสินค้ากว่าล้านรายการนะครับ แล้วก็มีคอมมิชชั่นให้เรานะครับ ยี่สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เยอะมากๆนะครับ ผมจะพาไปสมัครนะครับใน วิดีโอนี้นะครับ เริ่มจากให้เรานะครับเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store ก็ได้นะครับ แล้วก็ search คำว่า Youpik นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะเจอแอปแบบนี้นะครับ ก็กดเปิดเข้ามานะครับ พอเปิดเข้ามาปุ๊บนะครับ เราก็จะเห็นหน้าจอมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรา จิ้มไปตรงคำว่าลงทะเบียนนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ ด้านบนนะครับ ให้ใส่เบอร์มือถือ กรอกเบอร์มือถือให้เรียบร้อย แล้วก็กดปุ่มส่งนะครับ จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งมานะครับ ก็ให้เราเอา เอส เอ็ม เอส เนี่ยเอามาใส่นะครับ มันจะเป็นรหัสประมาณ หก ตัวนะครับ พอใส่รหัส เอส เอ็ม เอส ข้างล่างแล้วนะครับ กดถัดไป ก็จะไปถึงหน้าให้ใส่ชื่อเต็มแล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับ เราก็ใส่ชื่อเต็มไปเลยนะครับ แล้วก็รหัสผ่านเนี่ยตั้งให้มีตัวอักษรผสมกับตัวเลขประมาณ หก ตัวนะครับ ตัวอย่างก็คือ เอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบเนี้ยผ่านนะครับ แต่ถ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลยจะไม่ผ่าน เพราะว่าไม่มีตัวอักษรนะครับ อ่าถ้าตั้งผ่านแล้วนะครับ ก็ให้ติ๊กฉันยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกนะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะเด้งมาหน้าถามรหัสเชิญนะครับ ให้เราใส่รหัสนะครับ สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง นะครับ สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง เป็นรหัสเชิญของผมเองนะครับ ซึ่งหลังจากกดแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาว่าครูเอกนะครับ แล้วก็เบอร์โทรผมนะครับ แล้วก็คลิกเพื่อรับคูปองนะครับ พอกรอกรหัสปุ๊บ คลิกรับคูปองเราก็จะได้คูปองส่วนลดทันทีนะครับ สามสิบ บาท สอง ใบนะครับ อยู่ในแอปเรียบร้อยเอาไว้ช้อปปิ้งสินค้าได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเนี่ยมันจะขึ้นมาถามเพื่อยืนยันอีกครั้งว่าครูเอกรหัสเชิญ สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง เนี่ยเป็นคนเชิญคุณใช่ไหมนะครับ ก็กดใช่นะครับ แล้วก็พอเข้าแอปมาได้นะครับ คุณจะเห็นหน้าจา คุณจะเห็นหน้าตาแอปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาไม่ใช่หน้าจา <laughs> คุณจะเห็นหน้าตาแอปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีหลาย ๆ เมนูนะครับ ข้างล่างเนี่ยมันจะมี หน้าหลักนะครับ มีฟีด มี Youpiker มีรถเข็น แล้วก็บัญชีนะครับ ให้คุณเข้าไปตรง Youpiker นะครับ เมนูที่ สาม เป็นเมนูที่เอาไว้สำหรับสร้างรายได้ในแอปนี้นะครับ อ่า คุณก็จะเจอแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นว่า ช็อป Youpik Choice แล้วเป็น Youpiker ทันทีรับสิทธิพิเศษมากมายนะครับ ฮัลโหล นี่ครูเอก ศูนย์ หก ห้า หก สอง เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า เองนะ มาเป็น Youpiker ด้วยรหัสคำเชิญของฉัน สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง เพื่อสนุกกับการยิ่งช็อปยิ่งได้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็หน้านี้เนี่ยจะอธิบายรายละเอียดทุกอย่างนะครับ ว่าความแตกต่างของคนที่สมัครฟรี แล้วก็สมัครมาแล้วก็อัปเกรดเป็น Youpiker เนี่ยต่างกันยังไง เรื่องอะไรบ้างนะครับ เราก็ไล่ดูไล่อ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าตัดสินใจนะครับ เลือกซื้อสินค้าหน้านี้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ คุณก็จะอัปเกรดเป็น Youpiker สร้างรายได้แบบผมได้ทันทีนะครับ แล้วก็มันบางบางช่วงนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นสินค้า สี่เก้าเก้า นะครับ คือประหยัดไป ห้าร้อย อ่ะ อัพ สี่เก้าเก้า ก็เป็น Youpiker ได้ด้วยนะครับ แล้วก็พอเราเลือกสินค้าที่ถูกใจนะครับ สั่งซื้อนะครับ เพิ่มที่อยู่ แล้วก็เลือกชำระเงินเรียบร้อยนะครับ ระบบการชำระเงินเนี่ยก็มีหลายแบบนะครับ มีทั้งชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิส มีทั้งเร็วสุดสะดวกสุดก็เลย ก็คือเอ่อธนาคารออนไลน์นะครับ ผ่านแอปธนาคารได้เลย แล้วก็มีชำระผ่าน True Money Wallet ด้วยนะครับ สำหรับคนที่มี True Wallet นะครับ แล้วก็มีชำระปลายทางด้วย แต่การชำระเงินนะครับ โดยเฉพาะการสั่งซื้อสินค้าอัปเกรด ผมแนะนำให้คุณเลือกชำระเงินแบบอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่การชำระปลายทาง เพราะว่าปลายทางเนี่ยมันจะช้านะครับ เราต้องรอสินค้าไปถึงเราก่อนนะครับ แล้วก็ทางแอป Youpik เนี่ยต้องเช็คกับฝ่ายบัญชีอะไรเรียบร้อยว่าคุณได้สินค้าจริงแล้ว ถึงจะอัพสถานะให้นะครับ แต่ถ้าชำระเงินทันทีนะครับ คุณก็จะอัปเกรดเป็น Youpiker เลย พออัปเกรดเป็น Youpiker คุณก็จะมีรหัสเชิญแบบผม ใช่ไหมครับ รหัสเชิญผมเนี่ย สี่สามสองสามหนึ่ง จำได้ไหมครับ ถ้าคุณอัปเกรด Youpiker นะครับ เรียบร้อย คุณก็จะมีรหัสเชิญแบบนี้ไว้แนะนำเพื่อนมาสมัครแอปนะครับ อยู่ภายใต้เครือข่ายของคุณ แล้วคุณก็จะมีรายได้ไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะมารีวิวรายได้ให้ฟังนะครับ แต่สำหรับคนที่สมัครมาตามขั้นตอนนี้ แล้วก็ใส่รหัสเชิญ สี่สามสองสามหนึ่ง ตามวิธีที่ผมบอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณรีบแอดไลน์มาหาผมนะครับ ไลน์ ไอ ดี แอด เอกสเต็ปซ่า สะกดตามนี้นะครับ แอด นะครับ มีเครื่องหมาย แอด แล้วก็ E K S T E P Z A นะครับ เอกสเต็ปซ่า นะครับ มันจะขึ้นชื่อว่าครูเอก Lord of Wealth นะครับ คุณก็กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็แชทนะครับ แล้วก็ให้ทักมาหาผมว่าสมัคร Youpik เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมแคปภาพส่งมาให้ผมด้วยนะครับ ภาพที่ให้แคปส่งมาให้ผมก็คือภาพหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับ อ่า หน้าที่มันขึ้นว่าฮัลโหลนี่ครูเอกนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะบอกว่าคุณสมัครแอป Youpiker ผ่านการเชิญของผมนะครับ ซึ่งเวลาที่คุณไปแนะนำต่อนะครับ คุณก็ให้คนที่สมัครนะครับ ส่งหน้านี้มาเหมือนกันนะครับ มันก็จะเห็นว่าฮัลโหล แล้วก็เป็นรูปคุณ เป็นชื่อคุณ เป็นผู้แนะนำนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก ถ้าไม่ใช่ไม่ตรงกันนะครับ อัปเกรดไปมันก็จะเป็นผิด ผิดทีมผิดสายงานนะครับ ไม่ได้เข้ามาเรียนรู้ของทีมนะครับ อ่ะ อย่าลืมนะครับ รีบ ทักผมมาทางไลน์นี้นะครับ แล้วแจ้งผมว่าสมัคร Youpik แล้วนะครับ แล้วก็ส่งหน้าเมื่อกี้มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเชิญคุณเข้ากลุ่มสอนงานนะครับ ใน Facebook Group แล้วก็สอนวิธีสร้างรายได้นะครับ มีสื่อการตลาด มีเทคนิค มีกลเม็ดเคล็ดลับให้เพียบเลยนะครับ แล้วเจอกันใน ไลน์ นะครับ รีบทักมาเลย สวัสดีครับ